โย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ Facebook นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ ก็เฮียตัดผมมาใหม่ หน้าเฮียมาก ทนดูไปก่อนนะครับ ก็ วันนี้ที่มาอัด Socialcam ไม่ใช่นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดครับ แล้วก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่มาอวยพรวันเกิดให้ใน Facebook นะครับ ผมก็ตอบมาทุกคนเลยอะที่มาอวยพร โคตรดีใจบอกตรง ก็ตอบไปหมดทุกคนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เอาเค้กของขวัญมาให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ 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 ก็วันนี้แต่งตัวไว้ครับ จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ไปหาอะไรกินกัน ก็ก่อนออกไปก็เลยมาอัด Socialcam แล้วก็จะไปแล้ว แต่ว่าก่อนไปจะร้องเพลงก่อน ฟังนะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดใช่ป่ะ ก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับของขวัญนะครับ เพราะว่าอยากได้ของขวัญ ก็เดี๋ยวขอหาเนื้อก่อน เอิ่มเอิ่มเอิ่มโอเค เพลงเธอคือของขวัญนะครับ ของพี่สิงโตนำโชค เพลงน่ารักน่ารัก หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน อาจจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ให้มา ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เพราะฉันยังยืนอยู่ตรงนี้จะรักเธอจนหมดใจที่มี Oh baby I love you, but I baby I love you, but I baby I love you, but I
พอครับ ก็ร้องแค่นี้พอ ร้องจบเพลงเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วมันจะอัพไม่ขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่อวยพรวันเกิดให้นะครับ ขอบคุณทุกคนเลย โคตรดีใจครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนรอ บ๊ายบาย